เอ็ม ยี่สิบสี่ Sniper Weapon System เอ็ม ยี่สิบสี่ เอส ดับเบิลยู เอส มันเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงสำหรับการใช้งานทางการทหารและตำรวจ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากเจ้าเรมิงตันโมเดล เจ็ดร้อย ตัวปืนได้รับการพัฒนาขึ้นมาเน้นการซุ่มยิงเป็นหลัก ความแม่นยำของมันไม่เป็นสองรองใคร พบเห็นการใช้งานในแถบยุโรปหลายประเทศในช่วงเวลานั้น ทั้งทหาร ตำรวจ และหน่วยงานรักษากฎหมายต่างๆ เอ็ม ยี่สิบสี่ Sniper Weapon System คำว่า Weapon System ด้านหลังชื่อที่ได้รับมานั้น ได้รับมาก็เนื่องจากว่าเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันไม่ได้เป็นแค่ปืนไรเฟิลซุ่มยิงเท่านั้น มันยังสามารถถอดกล้องเล็งมาใช้งานเป็นกล้องส่องทางไกล แถมยังสามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อการสนับสนุนได้หลากหลาย ก่อนจะเข้าสู่ประวัติความเป็นมา เราคงต้องย้อนกลับไปประมาณช่วงต้นสงครามเย็น ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาได้มีการนำปืนไรเฟิลทหารราบ เอ็ม หนึ่ง Garand มาปรับแต่งให้มันกลายมาเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ ชื่อรุ่น เอ็ม หนึ่ง ซี และ เอ็ม หนึ่ง ดี พบเห็นการใช้งานหลากหลายภารกิจในช่วงเวลานั้น ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มันก็ได้ถูกแทนที่ด้วยเจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle ในที่สุด ตัวปืนมีความแม่นยำที่ดี พลังทำลายล้างของกระสุนแต่ละนัดก็จัดว่าไว้ใจได้ ไม่มีเสียงปิงออกมาให้ข้าศึกได้ยินแล้ว และด้วยความที่เจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle มันสามารถยิงระยะกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระยะไกลก็สามารถยิงได้บ้าง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทางกองทัพก็ได้มีการนำเจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle มาปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อนำมันมาใช้งานเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงในโครงการ Sniper Weapon System หรือ เอส ดับเบิลยู เอส หนึ่งปีต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงครึ่งปีหลัง โครงการ เอส ดับเบิลยู เอส มันก็สำเร็จเสร็จสิ้นมีชื่อประจำการอย่างเป็นทางการว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Sniper Weapon System หรือ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอส ดับเบิลยู เอส เวลาก็ได้ล่วงเลยมากว่า สิบ ปี จนมาในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากผ่านสงครามเวียดนามมาได้ไม่นาน หลายๆเหตุการณ์ความขัดแย้งมันก็ทำให้ทางกองทัพเห็นถึงความสำคัญของพลซุ่มยิง ซึ่งพลซุ่มยิงก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆด้วย การมีพลซุ่มยิงสนับสนุนมันมีประโยชน์อย่างมาก แถมทางกองทัพก็ได้เล็งเห็นว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนใหญ่จะเป็นภูมิประเทศที่ราบเขตทะเลทราย เมื่อพลซุ่มยิงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในกองทัพ เจ้า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอส ดับเบิลยู เอส มันมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอซะแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นปืนไรเฟิลที่สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ความแม่นยำก็จัดว่าไม่เลว แต่หลายต่อหลายคนก็กลับมองว่าตัวปืนมีข้อบกพร่องบางอย่าง และไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงโดยเฉพาะขนาดนั้น บวกกับการมาของเจ้า Accuracy International Arctic Warfare หรือ แอล เก้าสิบหก สไนเขียวในตำนานที่นิยมใช้งานกันเป็นอย่างมากในเหล่าทหาร ตำรวจและพลเรือน สไนเปอร์ไรเฟิลแบบ bolt action มันก็สร้างความฮือฮาได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาไม่เคยมีการประจำการปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบเต็มอัตรามาก่อน มีแต่นำปืนไรเฟิลมาติดกล้องเล็งเพื่อใช้งานในการซุ่มยิงเท่านั้น นอกจากเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand และเจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle แล้ว หากย้อนหลังไปอีกก็จะมีคลาร์กจอร์เกนเซนและเจ้า เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม Springfield ทางกองทัพจึงได้มีการผลักดันโครงการจัดหาปืนใหม่มาแทนที่เจ้า Springfield เอ็ม ยี่สิบเอ็ด SWS มันจึงเกิดขึ้นมาจนได้ เตรียมร่างข้อกำหนดและสเปคปืนที่เหมาะสมกับทางกองทัพต่อไป ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทางกองทัพก็ได้มีการร่างข้อกำหนดปืนรุ่นใหม่ของตนเสร็จสิ้น และได้ส่งไปยังผู้ผลิตอาวุธหลายๆเจ้าที่สนใจ และผู้ที่ได้รับเลือกและได้รับสัญญาการพัฒนาปืนใหม่ครั้งนี้ก็คือทางเรมิงตันอาร์มในคราวนี้ทางเรมิงตันได้นำเจ้าเรมิงตันโมเดล เจ็ดร้อย ปืนไรเฟิลล่าสัตว์สำหรับพลเรือนมาพัฒนาต่อยอด ชุดลูกเลื่อนที่เป็นลูกเลื่อนแบบ long action ของเจ้าเรมิงตันโมเดล เจ็ดร้อย สำหรับรองรับกระสุนขนาด จุดสามศูนย์แปด วินเชสเตอร์ ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้ยาวขึ้นเล็กน้อยและแข็งแรงขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อมารองรับกระสุนมาตรฐานเนโต เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร สำหรับใช้งานทางการทหารและหน่วยงานตำรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อทางเรมิงตันได้พัฒนาตัวต้นแบบจนสำเร็จเสร็จสิ้น พวกเขาก็ได้มีการส่งตัวต้นแบบให้กับทางกองทัพทำการทดสอบอย่างละเอียดต่อไป ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากที่ทางกองทัพได้ทำการทดสอบเสร็จสิ้น ตัวปืนต้นแบบของทางเรมิงตันนี้มันก็ได้รับการอนุมัติจากทางกองทัพในที่สุด กลายมาเป็นเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ Sniper Weapon System หรือ เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS เตรียมจัดหาประจำการแทนที่เจ้า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด SWS แต่อย่างไรก็ตามเจ้า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด SWS มันก็ยังพบเห็นการใช้งานโดยทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาอยู่ ทั้งใช้งานเป็นปืนฝึกรวมถึงพบเห็นการใช้งานในช่วงสงครามอิรักด้วย ไม่ใช่แค่ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่ประจำการเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS ทางกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการประจำการมันมาใช้งานด้วยเช่นกัน ในช่วงที่ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาได้รับการส่งมอบเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ช่วงแรกๆนั้น กล้องเล็งคู่ตัวเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ จากโรงงานจะเป็นกล้องเล็งแบบเลนส์ fix Leupold Ultra เอ็ม สาม เอ สิบคูณสี่สิบสอง มิลลิเมตร เวลาต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนื่องจากความต้องการประหยัดงบประมาณทางการทหารมากขึ้น ทางกองทัพจึงได้มีการแก้ไขสัญญาฉบับที่สองกับทางเรมิงตัน เปลี่ยนกล้องเล็งคู่ตัวสำหรับเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ล็อตต่อไป มันจึงทำให้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป กล้องเล็งคู่ตัวเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ล็อตต่อไปจากทางโรงงาน มันจะเป็นกล้องเล็งรุ่น Leupold เอ็ม เค สี่ แอล อาร์ ที เอ็ม หนึ่ง สิบคูณสี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกลง แถมเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันยังมีศูนย์หยาบแถมมาให้ด้วยสำรองไว้ เพื่อใช้งานกรณีฉุกเฉิน เจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันจะมาพร้อมกับขาซ้าย Harris หนึ่ง เอ สอง แอล เอ็ม สามารถถอดขาซ้ายออกได้ ระบบการทำงานของเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันจะมีระบบการทำงาน เป็นระบบการทำงานแบบ Bolt Action หรือชักยิงทีละนัดโหลดกระสุนโดยการป้อนกระสุนทีละนัดเข้าซองกระสุนในตัวปืน รองรับกระสุนได้จำนวน ห้า นัด ซองกระสุนสามารถเปิดด้านล่างได้ ทำให้สามารถบำรุงรักษาตัวปืน หรือแก้ไขตัวปืนกรณีขัดลำกล้องได้ และก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น เจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ตัวลำกล้องรองรับกระสุนมาตรฐานเนโต เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ตัวปืนสามารถยิงกระสุนเบอร์นี้รุ่นมาตรฐานที่ใช้งานในปืนไรเฟิลต่อสู้และปืนกลอเนกประสงค์ได้ เพียงแต่ว่าเหล่าทหารและตำรวจมักจะไม่ค่อยนิยมใช้งานกัน เนื่องจากกระสุนเหล่านี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำระยะไกลขนาดนั้น เมื่อนำมันมาใช้งานระยะไกลมันจะส่งผลให้ความแม่นยำต่ำลง ดังนั้นกระสุนที่เหมาะสมกับการใช้งานเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันจึงต้องเป็นกระสุนสำหรับการยิงระยะไกลเป็นหลักนั่นเองหัวกระสุนควรจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เกรน เพื่อให้แหวกอากาศได้ดีและมีพลังทำลายล้างเยี่ยม กระสุนที่เหมาะสมใช้งานกับเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ จะมีหลากหลายรุ่นยกตัวอย่าง สาม รุ่นดังนี้ รุ่นแรกกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด น้ำหนักหัวกระสุน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกรนต่อไปกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด แอล อาร์ น้ำหนักหัวกระสุนมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกรน กระสุนรุ่นนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆจากทางกองทัพด้วย และสุดท้ายก็คือกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร เอ็ม เค สามหนึ่งหก Mod ศูนย์ Special Ball น้ำหนักหัวกระสุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกรนเช่นกัน โดยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโตรุ่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด แอล อาร์ นี้ เมื่อทำการยิงมันจะมีความเร็วกระสุนจากปากกระบอกปืนสูงถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฟุตต่อวินาที หรือ เจ็ดร้อยแปดสิบหก เมตรต่อวินาที ด้วยเหตุนี้เองมันจึงทำให้กระสุนที่ยิงออกไปแต่ละนัดจากเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS มันมีพลังทำลายล้างมากกว่าปกติอยู่พอสมควร ระยะยิงหวังผลของเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันจะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เมตร ขึ้นอยู่กับกระสุนที่ใช้งาน แต่มันก็เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงอีกรุ่นที่ผู้ใช้งานนำมันไปใช้งานระยะเกิน หนึ่งพัน เมตร ก็เข้าเป้าด้วยเช่นกันความแม่นยำของมันเมื่อทำการทดสอบมันจะมีค่าคลาดเคลื่อนจากเป้าแค่เพียง จุดสามห้า ถึง หนึ่ง เอ็ม โอ เอ เท่านั้น ตัวลำกล้องผลิตขึ้นมาจากวัสดุสแตนเลสสตีล สี่หนึ่งหก อาร์ เกรดแข็งแรงพิเศษ เพิ่มความทนทานขึ้นไปอีกขั้น ออกแบบและผลิตลำกล้องขึ้นมาเพื่อให้ลำกล้องสามารถยิงกระสุนได้ถึง หนึ่งหมื่น นัดอย่างแม่นยำแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีการใช้งานไปแล้วสักพักก็ได้มีรายงานว่าลำกล้องของเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ นี้เมื่อมีการใช้งานไปแล้วกว่า สองหมื่น นัด มันก็ยังคงมีความแม่นยำปกติอยู่ ความยาวลำกล้อง หกร้อยสิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบสี่ นิ้ว ความยาวโดยรวม หนึ่งพันเก้าสิบสอง มิลลิเมตร หรือ สี่สิบสาม นิ้ว หากติดกล้องเล็ง ขาซ้ายสายสะพายและกระสุนเต็มซองกระสุนแล้วนั้น มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กิโลกรัม หรือ สิบหก ปอนด์ เกลียวลำกล้อง ห้า เกลียวเวียนขวา นับว่าเป็นก้าวสำคัญในวงการปืนไรเฟิลซุ่มยิงมาก เนื่องจากการที่ทางผู้พัฒนาตัดสินใจออกแบบเกลียวลำกล้องให้มันมี ห้า เกลียวนั้น มันทำให้ไม่มีร่องเกลียวอยู่ตรงข้ามกัน การเสียรูปของกระสุนแต่ละนัดลดลงอย่างมากในทางทฤษฎีแล้วมันส่งผลให้ตัวปืนมีความแม่นยำระยะไกลมากขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นเกลียวลำกล้องปืนไรเฟิลส่วนใหญ่จะมีเกลียวลำกล้องจำนวนเป็นเลขคู่ ยกตัวอย่างเช่นเจ้า M สิบสี่ จากทางสหรัฐอเมริกา เอ เค สี่เจ็ด และเจ้า SVD Dragunov ทั้งสามรุ่นนี้มันจะมีเกลียวลำกล้องสี่เกลียวเวียนขวา ส่วนเจ้า M สิบ หก หรือปืนไรเฟิลจู่โจมตระกูล เอ อาร์ หลายต่อหลายรุ่น มันจะมีเกลียวลำกล้องหกเกลียว หลังจากที่ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาใช้งานเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มานานกว่า สิบหก ปี สรุปได้ว่าการใช้งานปืนไรเฟิลซุ่มยิงในสนามรบนั้นมันมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ พลซุ่มยิงจะต้องได้รับการฝึกมาอย่างหนักเพื่อให้ช่วงการปฏิบัติภารกิจสามารถหวังผลได้ เน้นการยิง หนึ่ง นัด หนึ่ง เป้าหมาย หากพลาดเป้าบางครั้งข้าศึกอาจจะพอมีเวลาหลบเข้าที่กำบังได้ ด้วยเหตุนี้เองเจ้า M สิบสี่ ไรเฟิลที่เป็นปืนไรเฟิลต่อสู้ขนาดลำกล้องรองรับกระสุนเบอร์เดียวกับเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS ก็คือกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโต มันจึงกลายมาเป็นปืนทางเลือกที่นิยมมากกว่า เราเราจึงได้พบเห็นเจ้า เอ็ม สิบสี่ ไรเฟิลในรูปแบบปืนไรเฟิลพลแม่นปืน ดี เอ็ม อาร์ ซึ่งเมื่อปฏิบัติงานจริงมันก็สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วกว่าปืนไรเฟิลซุ่มยิง เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS ถึงแม้ว่าความแม่นยำและระยะยิงหวังผลจะด้อยกว่าก็ตาม แต่หากมองโดยรวมแล้วเจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle มันได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวในขณะนั้น ซึ่งการใช้งานปืนแบบนี้ผนวกกับชื่อเสียงในเรื่องความแม่นยำของเจ้า SVD Dragunov จากทางฝั่งโซเวียตมันก็โด่งดังมากในขณะนั้น แถมตัวปืนยังมีระบบการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว มันก็เป็นกระแสไม่น้อย เหตุผลเหล่านี้มันก็ได้กลายมาเป็นการปูทางไปสู่ปืนไรเฟิลซุ่มยิงสมัยใหม่ของทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาที่สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง จนมาในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการเปิดโครงการจัดหาปืนไรเฟิลพลแม่นปืนใหม่ให้กับทางกองทัพในชื่อโครงการว่า Semi Automatic Sniper System หรือ เอส เอ เอส เอส ขึ้นเพื่อเพิ่มอำนาจในการยิงให้กับพลซุ่มยิงและพลแม่นปืนประจำหน่วยทหารราบเพื่อจัดหาปืนมาแทนที่เจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ SWS คุณลักษณะเด่นหลักๆในโครงการ เอส เอ เอส เอส นี้ก็คือตัวลำกล้องจะต้องรองรับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโต และตัวปืนจะต้องติดตั้งท่อเก็บเสียงมาให้ด้วย ถึงแม้ว่าแนวคิดนี้จะขัดกับหลักการของพลซุ่มยิงสหรัฐอเมริกาที่ต้องการปกปิดซ่อนเร้นอำพรางที่ตั้ง แต่มันก็แลกมาด้วยอำนาจในการยิงที่เพิ่มขึ้น ซึ่งโครงการนี้ในช่วงเริ่มแรกนั้น ทางกองทัพจะมีการจัดซื้อปืนที่ชนะการแข่งขันจำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กระบอก หลังจากที่ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาได้เปิดโครงการไปแล้ว หลายๆบริษัทผลิตอาวุธก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งใน Armament Company เรมิงตันเจ้าเดิม และ ดี พี เอ็ม เอส Panzer Arm ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีคริสตศักราช สองพันห้า ปืนไรเฟิลที่พัฒนาต่อยอดมาจากเจ้า เอส อาร์ สองห้า ของทาง Knight Armament มันก็ชนะในการประกวดครั้งนี้ และมันก็ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ Semi Automatic Sniper System หรือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส เอ เอส เอส ในที่สุด แต่ตำนานเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันก็ไม่ได้หายไปไหน อย่างไรก็ตามทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาก็ยังคงใช้งานเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ต่อไป และได้มีการส่งมอบเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ เพิ่มอีกไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช สองพันสิบ แถมยังมีการอัปเกรดเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ รุ่นมาตรฐานให้มันกลายมาเป็นรุ่น เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ สอง และ เอ็ม ยี่สิบสี่ อี หนึ่ง ด้วย พัฒนาขึ้นมาหลายๆแบบเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่หลากหลายสถานการณ์ แถมทางกองทัพก็ได้มีการตัดสินใจอัปเกรดเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่ในคลังแสงให้มันกลายมาเป็นเจ้า เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Enhanced Sniper Rifle ด้วย โดยเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ล็อตสุดท้ายได้ถูกอัปเกรดเสร็จสิ้นในเดือนเมษายนปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ทำให้ตัวปืนมันดูล้ำสมัยและสวยขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ในปัจจุบันมียอดการผลิตเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ รวมกันมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กระบอก พบเห็นการใช้งานในหน่วยรบพิเศษ กองกำลังรักษาดินแดน ตำรวจ ทหาร และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมากมาย ทั้งในอัฟกานิสถาน บราซิล ฮังการี อิรัก อิสราเอล จอร์เจีย ญี่ปุ่น เลบานอน ฟิลิปปินส์ และสหรัฐอเมริกาสำหรับพลเรือนที่อยากได้ไว้ครอบครอง หลายๆบริษัทก็ได้มีการผลิตปืนไรเฟิลที่มีรูปลักษณ์คล้ายคลึง หรือเกือบจะเหมือนกับเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ สำหรับตลาดพลเรือนออกมาให้เห็นมากมายหลายรุ่นด้วยเช่นกัน ทีนี้เราจะมาต่อกันที่รุ่นต่างๆที่เกี่ยวข้องกัน รุ่นแรกรุ่นต้นแบบเรมิงตันโมเดล เจ็ดร้อย รุ่นนี้มันเป็นปืนไรเฟิลสำหรับล่าสัตว์สำหรับพลเรือน มันเป็นปืนไรเฟิลที่จะกลายมาเป็นตัวต้นแบบจนมันกลายมาเป็นเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ เอส ดับเบิลยู เอส ในเวลาต่อมาแถมรุ่นนี้เองมันก็ยังมีรุ่นแต่งพิเศษในรุ่นที่มีคำต่อท้ายว่า Tactical ที่มีความคล้ายคลึงกับเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มากๆออกมาขายให้ด้วย รุ่นต่อไป เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ หนึ่ง รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นมาตรฐาน ออกแบบตัวลำกล้องใหม่ให้รองรับกระสุนขนาดจุดสามร้อย วินเชสเตอร์แมกนัม แต่เนื่องจากตัวปืนมีปัญหาไม่พร้อมใช้งาน แถมความแม่นยำก็ไม่เป็นไปตามเป้า รุ่นนี้มันจึงถูกยกเลิกไป รุ่นต่อไป เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ สอง รุ่นนี้มันก็คือเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ ได้รับการปรับแต่งเพิ่มเติมหลายต่อหลายจุด แถมยังมีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามามากมาย นอกจากจะมีรุ่นรองรับกระสุนหลัก เจ็ดจุดหกสอง เหมือนกับรุ่นปกติแล้ว รุ่นนี้มันยังมีอีกลำกล้องให้เลือกใช้งาน ก็คือรุ่นลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสามร้อย วินเชสเตอร์แมกนัม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเลยทีเดียว เนื่องจากตัวปืนที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสามร้อย วินเชสเตอร์รุ่นก่อนมันก็ได้ถูกยกเลิกไป รุ่นต่อไป เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ สาม รุ่นนี้มันเป็นรุ่นสำหรับการยิงระยะไกลเป็นพิเศษ ตัวลำกล้องและชุดลูกเลื่อนได้รับการปรับปรุงใหม่สำหรับรองรับกระสุนขนาดจุดสามสามแปด ลาพัวแมกนัม กระสุนที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อการยิงระยะไกลโดยเฉพาะจากทางแนมโมลาพัว รุ่นนี้มันจะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแถมรุ่นนี้ยังมีสองชุดพานท้ายให้ได้เลือกใช้งานด้วย ก็คือรุ่นชุดพานท้ายของ เอช เอส Precision หรือแบบที่เห็นทั่วไป กับอีกชุดหนึ่งก็คือชุดพานท้ายของทาง Accuracy International รุ่นต่อไป เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ อี เอส อาร์ รู้จักกันอย่างกว้างขวางในชื่อ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ และ เอ็ม ยี่สิบสี่ อาร์ เอส ดับเบิลยู เอส มันเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงและปรับแต่งใหม่ทั้งหมด มาพร้อมกับคุณสมบัติเสริมหลากหลายประการ ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาดจุดสามร้อย วินเชสเตอร์แมกนัม และที่น่าสนใจก็คือเจ้า เอ็ม ยี่สิบสี่ มันก็จัดว่าเป็นญาติห่างๆกับเจ้า เอ็ม สี่สิบ ด้วย ตัวปืนได้รับการพัฒนามาจากเจ้าเรมิงตันโมเดล เจ็ดร้อย กันทั้งหมด เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละเหล่าทัพเท่านั้น ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ